สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะ แม่เพ็ญก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ตรงกับวันจันทร์นะคะ วันนี้เนาะ แม่เพ็ญก็ได้แนวทาง แม่เพ็ญได้นำเสนอแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของคนพารวย อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์และแอดมารวยให้ไปแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของสี่เซียนนั่นเองนะคะ ก็ฝาก FC ทางช่องกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ที่ให้แนวทางในช่องแม่น้องคำแพงด้วยเด้อนะคะ เนาะ ทุกๆอย่างเป็นแนวทางเด้อจ้าเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดเนาะ ให้ FC ทางช่องพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อนะคะ สำหรับแนวทางลาวคักๆ หรือว่าลาวพัฒนาของสี่เซียนวันนี้จะได้ตัวใดแน่นะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งผลงานงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ ว่าทั้งสี่เซียนจะทำผลงานออกมาได้ดีบ่เนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันเลยนะคะ สำหรับผลลาวพัฒนางวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เลข 6 ตัวออกที่ 023794 เลข 5 ตัวออกที่ 23794 แล้วก็เลข 4 ตัวออกที่ 3794 3 ตัวบน 3794 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวบน 94 ส่วน 2 ตัวล่างก็คือ 37 นั่นเองนะคะ FC วันนี้ งวดที่แล้วนะคะ FC เว้าผิดค่ะ มาเบิ่งของเซียนโคราชนะคะ งวดที่แล้วให้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 6 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาตัวเด่น 9 เนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ FC เนาะ จับคู่ให้บ่เข้า เลขออก 94 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดมาอยู่เนาะ มาบน ส่วนของเซียนเชียงใหม่ ให้วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันเลยเนาะค่ะ จับคู่ให้เข้าอยู่นะคะ FC ให้มา 73 ตัวเน้นด้วยเนาะ ให้มาเน้น 73 เลขออก 37 ล่างนั่นเองค่ะ ของเซียนเชียงใหม่นะคะ เข้าที่ 3773 ล่างเนาะ ส่วนของเซียนอุดร วิ่งรูดเด่น 1 รอง 7 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาตัวรอง 7 นะคะ FC แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ เพิ่นจับคู่สูง เลขออกต่ำนะคะ 73 37 เพิ่นให้ 78 79 เนาะ ของเซียนอุดร ก็เลยจับคู่บ่เข้า เข้าแค่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดให้เด่น 9 รอง 8 นะคะ เน้นที่ 93 เลขออก 94 เนาะค่ะ เสียดายจับคู่บ่ถึงเนาะ เข้าตัววิ่งตัวรูดอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ มา 9 บน อ่ะ งวดนี้สู้ต่อกันค่ะ FC สู้ต่อไป เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวคักๆ ของวันที่ 19 วันนี้กันต่อเลยนะคะ เจ้าแรกวันนี้ลาวคักๆ ของเซียนอุดร ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 3 นะคะ ให้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 3 จับคู่ให้มี 91 98 31 38 ก็จะเน้นวงกลมให้ที่ 98 เม็ดเดียว ส่วนชุด 3 ตัวบนให้มา 898 นะคะ FC ชุด 3 ตัวบนให้ 898 นั่นเองค่ะ งวดที่แล้วเนาะ วิ่งรูดมาตัวรองนะคะ มา 7 ล่าง แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 3 จับคู่สี่คู่เหมือนเดิมเนาะ 91 98 31 38 เน้นวงกลมให้เม็ดเดียว 98 ส่วนชุด 3 ตัวบนให้หนึ่งชุดก็คือ 898 นั่นเองค่ะ มาเอาแนวทางของพี่พหัสต่อเลยเนาะค่ะ FC สำหรับแนวทางลาวคักๆ ของพหัส Channel วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่นที่ 1 รอง 0 นะคะ วิ่งรูดบนล่างวันนี้เด่นที่ 1 รอง 0 ส่วนตัวจับคู่มี 10 17 05 07 เน้นที่วงกลมให้ที่ 10 เม็ดเดียวนะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบนให้มาหนึ่งชุดก็คือ 510 เม็ดเดียวค่ะ เนาะ แนวทางของพี่พหัสวันนี้ ส่วนเมื่อวานนะคะ ส่วนเมื่อวานว่าซั่น ส่วนวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ ของพี่พหัสให้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 8 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาตัวเน้นเนาะ จับคู่บ่ฮอดค่ะ ให้ 93 เลขออก 94 นะคะ FC แต้มเดียวหนึ่งเสียดายค่ะ เน้นที่ 93 ด้วยเนาะ ส่วนวันนี้ค่ะ วันนี้ขอให้แตกสามตัวตรงเด้อเนาะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 รอง 0 นะคะ จับคู่ให้มี 10 17 05 07 เน้นวงกลม 10 เม็ดเดียว ส่วนสามตัวบนมีหนึ่งชุดก็คือ 510 เม็ดเดียวนะคะ แคปหน้าจอเอาของสองเซียนกันก่อนนะคะ ลาวคักๆ วันนี้ได้ไปแล้วสองเซียนนะคะ เซียนอุดรและของพหัส channel ค่ะ ยังเหลืออีกสองเซียนเนาะ แคปหน้าจอได้กันหรือยัง ไปต่อนะคะ มาค่ะ มาเอาแนวทางลาวคักๆ ของเซียนโคราช สำหรับของเซียนโคราชแนวทางลาววันนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 1 รอง 6 นะคะ เด่นที่ 1 รอง 6 จับคู่ให้ชุดเน้นมี 14 15 16 ชุดรองมี 64 65 และ 66 นะคะ ของเซียนโคราชวันนี้มีหกคู่ เน้นสามคู่ รองสามคู่นะคะ ส่วนวันที่ 16 ที่ผ่านมาของเซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 6 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาตัวเด่น 9 บนเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 6 จับคู่ให้ชุดเน้นมี 14 15 16 แล้วก็ 64 65 66 นะคะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่กันค่ะ สำหรับแนวทางเซียนเชียงใหม่วันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างมาเด่นที่ 7 รอง 8 เนาะ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดบนล่างมาเด่นที่ 7 รอง 8 จับคู่ให้ชุดเน้นก็จะมีสามคู่เนาะ ก็คือ 71 72 73 ส่วนชุดรองมีสามคู่ ก็คือ 81 82 83 ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะ ส่วนงวดที่แล้วของเซียนเชียงใหม่เข้านะคะ FC เข้าชุดเน้นด้วยเนาะ ให้มาวิ่งรูดเด่น 7 กับ 3 นะคะ ก็มาด้วยกันเลยเนาะ เน้นไปที่ 73 เม็ดเดียว เลขออก 37 ล่างค่ะเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนงวดนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 8 จับคู่ชุดเน้นมี 71 72 73 แล้วก็ชุดรองมี 81 82 และ 83 ค่ะ สำหรับแนวทางลาวคักๆ วันนี้เฮาก็ได้ครบทั้งสี่เซียนแล้วเนาะค่ะ เหลือของสำนักอื่นๆ ก็รอดูว่าจะได้ของอาจารย์ใดสำนักใดมากะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเตรียมลงให้คือเก่านะคะ แม่เพ็ญเห็นอันกลุ่มหวยอยู่หน้าเพจทางฝั่งลาวล่ะ เห็นเพิ่นโพสต์ว่า อันเลขลาวจะออกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ว่าซั่น โอ้ จะมาออกดูแท้ว่าซั่นแหนะ แต่ว่าแต่อันซุมื้อนี้ก็ยังหลายพอแฮงแล้วเนาะค่ะ FC จะมาออกตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตายกันพอดีค่ะ แคปหน้าจอกันได้หรือยัง วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ วันนี้จะออกเดินทางไปที่หนองคายเนาะค่ะ ฝากของให้ยายนะคะ FC รีบเฮ็ดงาน รีบออกไป มันจะค่ำเนาะ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ